อ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ดีกว่า Giant Halfway นะฮะ นี่ มีอยู่สองคันนะ นี่นะฮะ Halfway Giant Halfway นี่ทำไมถึง Halfway นะ Giant นะ แบรนด์ดังจากไต้หวันเลยนะฮะ Halfway สองคันนี้นะ นี่ นี่นะฮะ นี่คันนี้ใส่อันนี้ให้ด้วยนะ ใส่หู มีหูใส่ตะแกรงให้ด้วย ทำเป็น touring ได้เลยนะ หลายๆคนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า Halfway เนี่ย มัน มันดีตรงไหนนะฮะ นี่ อันนี้มีเขาใส่หูเพิ่มเนี่ย ใส่หูนี่ โอ้โห นี่ใส่ที่สูบด้วยนะ นี่นะฮะ คันนี้นะ คนละปีนะ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเข็นไปเลย เข็นไปเลย ขอร่มๆหน่อยแล้วกัน ตรงนี้ร้อนเหลือเกิน นี่ เข็นไปหน่อยนะฮะ เข็นมา เข็นมา นี่ เอามาตรงนี้ ร่มๆตรงนี้ นี่ ฮะ เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะ หลายทีแล้ว เพื่อนๆอาจจะบอกว่า ขอ ขอชัดๆเลยว่าพับแล้วมันเป็นยังไง ผมพับให้ดูตรงๆเลยนะ เนี่ย พับให้ดูชัดๆเลย นี่นะ Halfway นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะ นะ ตรงนี้นะ วิวสวยๆอย่างนี้นะ นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวพับให้ดูนะฮะ มันจะมีตรงนี้ ขาเนี่ย มันจะครึ่งนึงตรงเนี้ย มันจะสนิท เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันสนิทยังไงนะ นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะ ขานี่นะฮะ เดี๋ยวผมพับให้ดู ฝั่งนี้ดีกว่า เอามาฝั่งนี้ นี่นะ ตรงนี้นะฮะ แกนพับอยู่นี้ เนี่ยยกตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ safety นะ นี่ safety อยู่นี้ ยก safety ขึ้นมา นี่ นะ นี่ safety นะ เนี่ย ตรงนี้นะฮะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ safety อยู่นี้ เห็นไหม ตรงนี้นะ แล้วก็ นี่นะฮะ พับแล้วสนิทขนาดนี้ นะ สนิทอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ พับแล้วสนิทประมาณนี้เลย นี่ ผมให้ดูนะ สนิทแบบชิดแบบ ชิดแบบสนิทแนบเนื้อเลย นี่ นะ วางลงไปเล็กแค่นี้เองนะฮะเนี่ย นี่นะ นี่นะฮะ แค่นี้เอง สนิทกันอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ นะ แล้วก็น้ำหนักเบาขึ้นนะ เพราะว่าด้วยความที่มันแกนมันมีข้างเดียว นี่มันจะสนิทอย่างนี้ เห็นไหมสนิทกว่าพวก Dahon อีกนะ แล้วหาอะไรมารัดเอานะฮะ นี่หาเชือกมารัดเอานี่ นี่นะ หาเชือกมารัดนะฮะ รัดแล้วจะสนิทอย่างนี้เลย นี่ ล้อสนิทขนาดนี้นะชิดนะ หาสายรัดมารัดเอานะ ได้เลยนะ ดูนะ แล้วตอนวางนะฮะ ตอนเราสมมติเราขึ้นรถเนี่ย เราวางเนี่ย ได้อย่างนี้เลยนะฮะ ดูดิ แนบมาก เนี่ยนะฮะความพิเศษของ Giant Half Way นะ ถึงได้บอกว่า น่าใช้นะฮะเนี่ย น่าใช้มากเนี่ยได้ขนาดนี้เลยฮะเนี่ย นิดเดียวดูดิ เล็กมาก วางไปในรถเนี่ยสบายเลยนะฮะ ผมว่ามันแนบมากเนาะแล้วตรงนี้มียางนะเนี่ยมันมียางไม่ให้ไม่ให้ล้อกัดกันเนี่ยเห็นไหมมันหมุนได้เลยยางนี้ ก็คือมียางอยู่เนี่ย เนี่ยฮะ ยางคอยกันไว้อยู่นะฮะ ถือว่าโอเคนะ ออกแบบมาได้ดีนะฮะ Giant Half Way แต่ตอนปั่นนะเดี๋ยวผมจะลอง feel ตอนปั่นแล้วกันนะ ว่า ตอนปั่นแล้วมันเป็นยังไงนะปั่นสดๆเลยนะ เดี๋ยวผมผมแกะแล้วผมปั่นสดๆเลยนะตรงนี้เลยนะ กันเรียวๆสดๆตรงเนี้ย นะผมปั่นไปนู่นนะปั่นสักรอบนึงนะ มุมนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปั่นสักรอบนึงนะ แล้วลองดูนะปั่นกันสดๆเลยนะ นี่ นะแล้วมาดูว่า feel ปั่น ของล้อเดียว บางคนกลัวกลัวว่าจะล้มนะฮะจะได้ศูนย์ไหมนะเดี๋ยวจะลองให้ดู นะ นะ ง่ายนะฮะพับง่าย แกะก็ง่าย ตัวนี้เป็น safe lock ตัวนี้ล็อกเรียบร้อย นี่นะฮะ นี่ตัวนี้ก็หมุนเข้าไปแค่นี้เองสลับ ตัวนี้นะฮะ หมุนเข้าไป จับให้มันตรงๆอย่างนี้แล้วหมุนเข้าไป แข็งแรงนะฮะ เรียบร้อย เนี่ย นะ นะเดี๋ยวผมจะลองนะ ดูไว้ก่อนนะ อ่ะ นะเดี๋ยวจะลองปั่นนะฮะล้อเดียว ผมก็ไม่เคยปั่นกันนะ test นะ test นะ นะผมปั่นไปนู่นเลยนะ วู้ โอ้โห ไม่มีผลเลยนะฮะไม่รู้สึกเลยนะว่าเหมือนเราปั่นอยู่ขาเดียวเนาะ feel ถ้าเกิดเราไม่มองมันนะ ปั่นไป feel มัน มันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะขาเดียวเนี่ย บอก โอ้สุดยอด เด็ดเด็ดนี่นะฮะ คือ ไม่มีผลเลยนะขาเดียวเนี่ยปั่นปั่นไปเนี่ย feel feel ความรู้สึกเหมือน ถ้าเราไม่ได้ดูมันนะ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะขาเดียวเนี่ยแทบไม่มีผลอะไรเลยนะ อู่น่าใช้นะน่าใช้นะเบา ปั่นแล้วพุ่งเลยนะฮะนี่ไม่มีเกียร์นะ speed เดียวนะฮะแต่ถ้าคันนู้นมี speed ด้วยนะ คันนี้คือ single speed นะ โอ้โหปั่นนะพุ่งดีนะ ฮะแต่คันนี้เนี่ยซิงเป็นอ่า speed แบบ นี่นะ มี speed ด้วยนะฮะมีเกียร์ด้วย น่าจะโอเคกว่านะปั่นน่าจะมันกว่านะ มีเกียร์นะฮะ ก็มีสองคันนะมาแต่มาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆ นะ โอ้โหใช้ได้เลยนะ นี่ครั้งแรกนะที่ปั่นไฮ Giant Halfway คือ พับถ่ายคลิปมาหลายตัวแล้วนะเพิ่งได้ปั่นครั้งเดียวครั้งแรกนี่แหละนะ ถือว่าโอเคนะ ทำออกมาได้ดีนะ ดีทีเดียวเลยแหละ นะ เนี่ยเดี๋ยวขออีกสักรอบสองรอบนะ โอเคเลยนะ เออปั่นดี ได้นะ ปล่อยมือขับสบาย ว้า แจ๋ว แม่ Giant Halfway นะ สุดยอด นะ อีกหนึ่งนะน่าใช้มาก Halfway นะ Halfway